จะพูดกันตรงๆกับกะเหรี่ยงแหละครับเดินลุยก่อนเลยครับโลตัส
ยังไม่ค่อยออกอาวุธเท่าไหร่ครับเอมานูเอลคาลิติสครับ ค่อยๆลำเลียงมาแล้วแต่ดูแล้วตอนนี้โลตัสนี่ตัวใหญ่เลยนะครับดูกันมุมนี้
แม่4 เซนติเมตรเองนะครับส่วนสูงครับโอ้แต่ พอเทียบกันแล้วนี่ โอ้
แต่ดูหลังนี่หนาตึกเลยนะครับเอมานูเอลคาลิติส
ก็ทรงนี้กับมวยหมัดล่ะครับ
ดูครับแข้งกับหมัดครับวันนี้ใครจะจับเป้าได้ก่อนกัน
สายดีครับ สายหน้าถือว่าใช้ได้ครับ มีจิ้มลำตัวคาริสติส
เล่นกันเจ็บๆตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับคู่นี้ โอ้โหมีซ้ายอ้าวโดนเตะตัดล่างครับล้มลงไป
โอ้
โลตัสก็ดูเหมือนว่าไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่ครับเจอกับมวยหมัด
แม่แกหลุดนี่คาริสติสแกจ้องสวนด้วยหมัดเลยครับ ดูครับหมัด1 2 3โอ้โดนเหมือนกันครับซ้าย <laughs> กัดฟันกรอดครับโลตัส
เจ็บๆคันๆครับ ให้เลือดลมมันสูบฉีด เตะคืนบ้างครับ โอ้แกกาดทรงมวยไทยชัดๆเลยนะครับคาลิติส
โอ้ยืนเต็มฝ่าเท้าครับเนี่ยครับการฝึกซ้อมอยู่กับค่ายมวยไทยอย่างแฟร์เทคครับ ก็น่าจะเรียนรู้เคล็ดลับมวยไทยมาพอสมควรครับ
ต่างคนต่างสับแล้วครับบริเวณต้นขา วิ่งมาไม่ถึงซ้อมมาไม่ดีนี่มีสิทธิ์ขาอ่อนแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ยโดนฮุกซ้าย
หลวมไม่หน่อยครับโลตัสเตะแล้วกาดตกครับ
โอ้โหหัวต้นขาไปครับ
โอ้ยกแรกนี่ถือว่าทำได้ดีครับเอมานูเอลครับ โลตัสดูยังจะ ไม่ถึงกับเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ครับ
ทรงมวยสไตล์มวยนี่ดูคล้ายคลึงกันเลยนะครับคู่นี้ ก็เป็นประเภทที่โอ้โหกล้าแลกกล้าลุยเลยครับ ประเภทดับเครื่องชนอยู่แล้ว
หมัดกับแข้งครับ อ่ะรัดตีได้ไหมโลตัส
เกิด มาแล้วครับแข้งซ้ายของโลตัส โอ้โหเดินหน้าขู่เลยครับชิงเดินก่อนเลยครับ แต่ว่าคาริติสไม่ตกใจครับ มีปากศอกด้วย วนครับวนหาช่องทางเข้าครับคาริติส
ต้องระวังหมัดของคาริซิสครับโอ้แข้งดีครับโอ้ มีเอียงมือครับหัวแข้งขวาไปเมื่อสักครู่ครับ โอ้ มีปากซอยครับโลตัสแม่เริ่ม ชักเริ่มดุดันขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ นักชกชาติพันธุ์จากจังหวัดตากครับ
โอ้โหบัดขวาเต็มๆ
โอ้ย
<laughs> อย่างไม่เป็นไรครับ
โอ้คาริซิส ร่างกายแกร่งจริงครับ โดนศอกอีก โอ้งัดศอกดีครับโลตัส โอ้หลากหลายขึ้นครับยกที่2ครับโลตัส
น่าจะมั่นใจขึ้นเลยครับดูจากการออกอาวุธ ออกแบบเต็มๆครับมาหมัดขวาอีกมีศอกขวา โอ้เข้าออกต้องดูดีๆเลยครับคาริติส
โอ้มีสับสวนเหมือนกันครับคาริซิสกลัวที่ไหนครับ
ต้องมีเถียงบ้างครับเข้ามาแข้งซ้าย หมัดขวากดไปยังห่างครับ เดินตอนตัดมุมแล้วโอ้ย
ต้องระวังครับ
ลากมาลากมาโอ้โห้โดนศอกครับโอ้โห
โอ ยอ้าวศอกคืน โอ้ทันกันครับอาวุธครับ
เปิดหน้าท้าดวลกันแล้วครับคู่นี้
ไอ้ยกแรกนี่ไม่มีศอกให้เห็นเลยครับแต่ว่ายกนี้นี่สับกัน แหลกเลยครับ
ตอนนี้เครื่องมันติดซะแล้วครับโลตัสครับเอาเจอศอกขวาของเอมานูเอล ครุบวงในเนี่ยโอ้โหถือว่ามีอาวุธลับเลยนะครับเอมานูเอลคาริติส โดยเฉพาะศอกขวา เดินหน้าเข้ามาโอ้โหตอนนี้ครับลืมความเจ็บลืมความปวดแล้วครับโลตัส
อ่ะ โอ้แต่คาริติสดูช้าลงไปหรือเปล่าครับ หลังจากโดนอีกแล้ว โอ้แกงัดศอกสั้นๆได้ดีครับโลตัส
โอ้ยบวกกันคนละหมัด ไม่กลัวแล้วครับดึงศอกกลับ
โอ้ย จังหวะนี้ต้องระวังครับโลตัสกาตกนี่ถึงกับ น้ำตาตกได้ครับ
แหมดูสีหน้าแววตาเจ้าฟลุกหนึ่งล้านเล็กก็เป็นห่วงเพื่อนเลยครับ แม่น่าจะเดินกด แข้งเน้นๆเลยครับยกนี้ครับโลตัส
โอ้หมัดของคาริซิสก็ยังอันตรายอยู่นะครับโลตัสกาตกไม่ได้ครับ
ถีบยันไว้ครับทำลายจังหวะ
เนี่ยครับหมัด 1-2 ยังมีอยู่ครับ โอ้โอ้ย ป้ายหน้าเหวี่ยงกระเด็นเลยครับโลตัส
ยกนี้ทีมงานน่าจะให้คาริติสนี่เน้นหมัดแล้วนะครับได้แล้วครับหมัดขวาหมัดหนึ่ง สับล่าง
โอ้แรงขึ้นมาอีกครั้งแล้วครับคาริติสโอ้ยโอ้ยโลตัส
โอ้โหมาทีนี่ฉายเป็นชุดเลยครับ นักชกจากกรีซ
โอ้ต้องระวังให้ดีกาดตกนี่เสียวแทนนะครับ
โอ้แกไปกินอะไรมาครับเริ่มจะคึกคักสู้ซ่าขึ้นมาครับคาริติสครับ
ดูปลายยกสองดูโรยๆไปครับแต่พอต้นยกสามนี่กลับมาคึกอีกแล้วครับ
ออกปัดออกแข้ง
อ่ะลุยต่อ โลตัส
โอ้คล้องได้จับได้นี่ต้องรีบตีเลยนะครับ สังเกตนะครับคาริติสนี่เวลาเข้าวงในนี่ไม่ต้องแต่งตัวนานครับ เห็นช่องยกเห็นช่องเสียบ1 2 3มาครับโอ้โหฟันศอก ยังไงครับแหมโดนบี้หนักๆตอนนี้โลตัสพุ่มพันม่วง พวกก็คงไม่คิดเลยครับว่ายกนี้คาริติสจะเดินติดขนาดนี้ โอ้ยโดนหมัดขวาครับ โอ้อย่าเสื่องอย่าซึมนะครับ
เอายังไงอะครับโลตัสดูจะช้าเอาโดนศอกอีก โอ้ดูโรยไปครับหมดแรงหรือเปล่าครับ
โอ้เห็นอย่างนี้ยิ่งได้ใจเลยครับคาริติสเดินเข้าไป 1-2
เอาหมัดอีกแล้ว
ฮุกซ้ายไม่โดนครับ จิ้มลำตัว ตอนนี้กล้าบวกกล้าแลกแล้วครับคาริติสครับใจมาแล้วเลยครับ อ้าวมุดเข้าเยอะสับล่างต่อยบน
โอ้ยกนี้นี่ ดูจะเป็นคาริสติสครับ สดชื่นกระปรี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวยกว่าครับ โลตัสดูหงอยหงอยไปครับ ของหมดสต็อกหรือเปล่าครับ โอ้โดนอีกแล้วครับหมัด1 2 3
โหดับเครื่องชนครับยกนี้คาริติส มือห้อยกาดตกสัญญาณไม่ค่อยดีครับโลตัส
โอ้โห อ้าวอย่างลุยต่อครับคาริติส โอโลตัสดูโครงเคลงโครงเคลงแปลกๆครับ
เหมือนจะแตกหรือเปล่าครับบริเวณกลางหน้าผากของ
โอ้โห
คาริติส
spinning back kick ครับ อ๋อแล้วก็เป็นเอมานูเอลคาริสติสครับหนุ่มจากดินแดนแห่งเทพเจ้าครับกรีซครับชนะคะแนนไปแบบสุดมันเลยครับคู่นี้ใส่กันแบบเต็มๆครับ